เลยกามินกับลอมเมลใช่ไหมโตแล้วนะ ตัวไหนกามิน
กามินตัวสีดำ
กามินกับลอมเมล
เอ้ย ที่เขาเราไป
ตัวโตแล้วมันโตแล้วเราไม่ได้เจอมันหลายเดือนตั้งแต่สงกรานต์นู่นน่ะ
เขาเราไป
ใช่ไหม มามันพูดแต่มันตอบเลย จับมันเดี๋ยวลูกเกาคอมันก็ได้ลูก
มันมักอ่อนมากเกลือ
อย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งไม่ต้องวิ่งอยู่เฉย
ที่ห้อง
ยืนอยู่กับที่ไม่ต้องเดินมาหาพ่ออยู่นั่นแหละเดี๋ยวพ่อถ่ายให้มันถึงนาที
มันมีขี้เกียจ
เดี๋ยวให้หมอมาฉีดยาด้วย
มัน
มันมีเห็บปะ มันมีเห็บปะแม่ กัดเห็บเลย
มันขวดได้
ไม่รู้
ยาได้
กามินลอมเมล
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยมันจะเกี่ยวกัน
เจ้าของฟาร์ม Aomsin Farm
ให้โพด